นี้คุณย่านะคะพาเพื่อนๆมาเที่ยวสวนป้าเรียน ธุรกิจชุมชนสร้างไทยนะคะ ที่อำเภอลับแลจังหวัดอุตรดิตถ์ของดีที่นี่นะคะ จะเป็นอย่างอื่นไปไม่ได้ในช่วงนี้ คือทุเรียนพันธุ์พันธุ์อะไรคะคุณย่า พันธุ์อะไร
หลงลับแล
หลงลับแลหน้าตายังไงนะคุณย่าพามาพามาพามาเร็ว
พัน
ด้านนี้เลยจ้า พันหลงลับแล ก็จะเป็นพันเล็กๆขนาด
หลง
หนึ่งกิโล
ทุเรียนพันหลงทาง
ปกติถ้าคนไม่ชอบกิน ทุเรียนเนี่ย
เขากินเปลือก
ตัวเนี้ยกินได้เพราะไม่มีกลิ่นทุเรียน ไม่มีกลิ่นทุเรียนแบบ กลิ่นแรงอ่ะ ไม่มีกลิ่นแรง คือกลิ่นเขากำลังดี แล้วมีความหอมหวานมัน เนื้อจะเป็นครีมครีมเขาจะนิยมกินคือเป็นเนื้อนิ่มหน่อยนะคะ เหมาะกับหน้าไหมคะ ขนาดเท่าหน้าเลยนะคะ ลูกใหญ่ หลินลับแล นะคะ เล็กๆ ตอนนี้นะคะ อันนี้ก็คือ ค่ะ หลงลับแลค่ะ เขาแนะนำกินนิ่ม ใช่ค่ะ ค่ะ เอาเลยค่ะ ก็คือจะนิ่มๆหน่อยแต่ไม่เอาเละใช่ไหมคะพี่ เอ้ นี่คือต้นของเรา ที่นี่เขาขายหลงกันกิโลละสองร้อยห้าสิบใช่ไหมคะ เฮ้ นี่ คุณคุณย่าเดี๋ยวนี่ไงซื้อแล้ว เดี๋ยวมาทานก่อนเลย ที่เหลือเดี๋ยวสั่งกลับบ้าน สามวันโอเค เดี๋ยวเอาไปด้วยค่ะ คือแล้วแล้วหลินต้องกินยังไงคะแบบเนื้อนิ่มๆเหมือนกันเหรอคะอ๋อโอเค
หลินกับหลงไหนจะชนะ
เออ
หลินชนะค่ะ
เฮ้มาแล้วค่ะ
หลินจะชนะ
อ๋อหลินชนะ
อันนี้หลินใช่ไหมอันนี้หล้งค่ะ
มาแล ว อันนี้หลงหลง อ่าได้แล้วอ่ะ สวนทุเรียนเจ้าดังในจังหวัดอุตรดิตถ์เมืองลับแลนะคะ เพื่อจะมาตามล่าเจ้าตัวนี้ นี่ก็คือ หลงลับแล นี่
เอ๊ะไม่ค่อย
เราได้มาแล้ว ลูกนี้ก็คือกิโลกว่า ปกติเขาขายกันที่กิโลละสองร้อยห้าสิบนะคะ อันนี้กิโลกว่าก็สามร้อย สามร้อยสี่สิบบาทนะคะ หน้าตาเป็นอย่างนี้ นี่ กะว่า เขาบอกว่าต้องเป็น เนื้อแบบเนื้อนิ่มหน่อย อือหือ อือหืออือหืออืมอร่อยจริงๆด้วยอ่ะเขาไม่เหม็นนะ ปกติคนกินทุเรียนก็คือว่าเขาจะมีกลิ่นของทุเรียนเนาะมันจะฉุนแต่นี้คือไม่ฉุนนะคะ แต่มีความหวานมัน อร่อยมากเลย Summer Green Cafe แล้วก็มี สวนป้าเรียมช็อปนะคะ อันนี้พบกับรูปแบบใหม่ขนมเปี๊ยะไส้ทะลักนะคะ ที่ทำจากทุเรียนไส้ทะลัก ชีสเค้กทุเรียนจ้า นี่คืออะไรกันเนี่ย อันนี้คือสามวันกิน อ่า ค่ะ นี่คือหลิน ลับแลค่ะเพื่อนๆ นี่นะคะ กองทุเรียนมูลค่ามหาศาลเลยนะคะ เตรียมส่งมอบให้กับคนที่สั่งซื้อเอาเองเลยนะคะ เขามีบริการจัดส่งค่ะ จะซื้อไปฝากก็ไม่ไหวนะคะ ลูกนึงตกประมาณสามร้อยกว่าบาทแล้วค่ะ ที่ร้านเจนี่ของทอด และเราก็มาเจอ ความอร่อยตรงนี้ นี่คือ เต้าหู้ทอด เผือกทอด หน่อไม้ทอด นี่ อ๋อเขานึ่ง นึ่งในน้ำร้อน อ๋อ ตอนแรกใส่อย่างนี้นะคะ นี่ข้าวแคบหวาน ใส่ได้ครั้งละสี่อัน
ค่ะ
ปึ๊บ ปิดฝา
ขายได้ สี่ ใส่ทีละสี่อันค่ะ
อ๋อ อันนี้เป็นรสหวาน ทำเป็นแบบ ครั้งละรส นี่ค่ะเพื่อนๆ อันนี้ของจริง อันนี้เหมือนมีกล้วยเลยค่ะ ไม่ใช่กล้วยเนาะ เป็นไอ้นั่นฟักทอง คนนึ่งนึ่งในน้ำร้อน รส อันนี้ของจริง อันนี้เหมือนมีกล้วยเลยค่ะ ไม่ใช่กล้วยเนาะ เป็นไอ้นั่นฟักทองแล้วค่ะ ตอนนี้เรามากันที่ ใกล้ๆกับร้านลำลำนะคะ ก็จะเจอคุณป้า
ค่ะ
ชื่ออะไรคะ
ภาวันค่ะ
เย้ คุณป้าวันนะคะ เป็นฝีมือการทำข้าวแคบที่พวกเราชอบกินกันนั่นเอง หรือว่าสั่งทางออนไลน์เนอะ ก็จะมีตัวนี้ขาย แต่ว่าวิธีการทำอ่ะ เราก็เพิ่งเคยเห็นอันนี้ครั้งแรกเลย ดิบนะคะ ที่ใช้ในการต้ม ลำลำ
ต้นไหว ไหวเมื่อก่อนดี มีเขือเติมกอไหมคะ
ยังรากลึก ในหัวใจ ใต้ทุนบ้านร้อยปีแห่งนี้ มีป้าชุมเป็นดังแม่คอยปลอบโยนดูแล ไม่ว่าใคร
จ้าเอาขีดขีด
นี่ดูเห็นป่ะ
ผ่านข้างเดียวเลย
อ้าวเหรอปึ๊บปึ๊บปึ๊บอย่างนี้เลย
เอายกหน่อยยกหน่อย เออ ได้แล้ว เอา
ฮ่า
เอาเออ แค่นั้นน่ะ
ดูนะคะทุกคน
เอาหนาหนา เออเอา
อย่างนี้เลยนะคะ แล้วก็เปิ
นะ เออน่ะ
นี่เป็นไง
แผ่นเท่าไหร่ก็ได้ เอองั้นก็ได้เอาเลย
แล้วก็ปิดฝา เอาละค่ะข้าวพันผัก
เออ
ฝีมือเราเอง <laughs> เดี๋ยวดูอีกครั้งนะคะคุณผู้ชมครั้งเดียวอาจจะยังไม่เข้าใจต้องลองอีกครั้งหนึ่ง
ไว้หลังบ้านนี่
ไหน นี่โอเคนี่นะคะ ปื๊ดลงไป
เออทานแล้วก็ยกเออ
เออยังไงก็อ่าเป็นไงเป็นไงเป็นไงอ่ะยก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 
อ่า
เป็นไง <laughs> ตอนนี้คุณย่าจะลองเป็นผู้นั้นที่ทำการชิม จิ้มน้ำจิ้มเลยค่ะ นี่คือข้าวพันผัก ไม่ได้หมี่พันนะไอ้ที่อยู่ในถุงอะคือหมี่พัน เป็นไงคุณย่า เป็นไงรสชาติเป็นไง
อร่อยเค็ม
อร่อยเหรอเหรอ ไอ้อย่างเงี้ยค่ะคือหมี่พัน นะคะแต่เนี้ยเขาเรียกข้าวพันผักคือมันจะนิ่มๆร้านลำลำบ้านโบราณร้อยปีจังหวัดอุตรดิตถ์เมืองลับแลนะคะ
ๆอืม
ซึ่งบ้านหลังเนี้ยจะอยู่ด้านหลังเดี๋ยวเราจะพาชมกันอีกทีหนึ่งบ้านหลังนี้ไม่มีตะปูเลยนะคะคือสร้างในสมัยรัชกาลที่ห้านะคะไม่มีตะปูสักตัวแล้วก็คนที่นี่ก็อนุรักษ์ไว้แต่ตอนนี้เรามาดูเมนูอาหารกันก่อนนะคะแล้วเมนูของเรานะคะมีน้ำพริกอ่อง มีไก่ทอดค่ะ
เหลือเออเขาทาน
แคบหมู
ไปสั่งข้าวกินเหลือ
อันนี้เป็นต้ม อันนี้ลาบหมูค่ะ อ๋อเป็นของกลุ่มเลย
ตังค์ไม่หายด้วย
กลุ่มของอุตรดิตถ์ นี่คุณย่าเป็นไงหมุนตัวโชว์หน่อยเร็ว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 
แต่ตัวนู้นไหนจะสู้กันได้
ตังตังข้าวอย่างเดียวตัวนี้
ไหนจะสู้กันได้
ข้าวแคบงากรอบตอนนี้เป็นอย่างนี้แล้วนะคะแปรรูปเรียบร้อยแล้ว สวยงามทีเดียว